สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาชม Rocky ครับตัวนี้วางเครื่อง 6 BD1 BD1 ครับ Rocky ครับระบบสวยๆระบบสวยๆเลยครับผมตัวนี้เต็มระบบครับชุดใหญ่โบอินเตอร์ ฟิกเกตแยกโบ HX ครับผม งานหนักงานดันสบายๆครับผมโบ HX แล้วตอนนี้กำลังเอาโบไปทำสีอยู่ มีระบบวิกเกตแยกครับผม ก็ติดตั้งครับอยู่ที่อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ รถนี้จะเป็นรถวิ่งล่องนะครับสเต็ปวิ่งล่อง ครับผมมาจากชลบุรีเลย ครับรถวิ่งล่อง ที่ศรีสะเกษนะครับผมร้านเราตั้งอยู่ศรีสะเกษนะครับผม ใครที่สนใจเรื่องเทอร์โบก็ติดต่อจองคิวได้นะครับ เพราะว่างานเทอร์โบเราทำเป็นคิวนะครับ Rocky ครับ6ล้อใหญ่6ล้อใหญ่ตู้ทึบ ครับยางพัน สวยๆนะครับสไตล์แนวสายยุ่นๆนะ เดี๋ยวกำลังติดตั้งอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นอะไรเดิมที่ถอดออก ก็ ติดตั้งเมื่อวานนี้ครับ วันนี้เรื่องโค้งยังไม่ลงตัววันนี้จัดโค้งให้ใหม่นะฮะ โค้งให้ใหม่ครับ บูทน้อยๆใช้นานๆครับวิเกตแยกเต็มระบบครับ คันนี้มีท่อพักด้วยนะครับเสียงค่อนข้างอาจจะส่งไปเงียบ ถ้าเราเอาท่อพักออก ยิ่งสั้นยิ่งดังนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นท่อแบบท่อเรียงหรือท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆยิ่งดังนะครับ ถ้าใส่ท่อพักก็สำหรับสไตล์ สายหลบด่านหรือว่า สายเงียบสายซุ่มพวกนี้ฮะ สบายๆครับ Rocky ครับ ระบบสวยๆเนียนๆนะครับผมอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับ ถ้าใครชอบแนวสไตล์ของอู่ช่างบิ๊กครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ รถดำรถบรรทุกถ้าไกลมากเดี๋ยวเราจะมีทีมงานไปบริการให้แต่ถ้าว่าอยู่ในโซนอีสานก็พอไปได้ครับผม เรื่องน้ำมันถ้าคุณชอบผมว่าคำว่าแพงมันอาจ จะไม่ใช่ประเด็นตรงนั้น ครับ สำหรับโบตัวนี้ก็อีกครั้งครับเป็นโบ HX นะฮะโบ HX รู้กันอยู่แล้วว่า HX เนี่ยมัน ของแข็งอยู่แล้วครับเทอร์โบ ก็ส่วนใหญ่ HX เนี่ยเป็นงานแท้ญี่ปุ่นนะครับย้ำว่าแท้นะครับ งานแท้ถอด ครับมีประกันครับมีประกัน ครับ พร้อมโครงซิ่งครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรามาชมเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม นี่นะฮะ มาดูครับผมติดตั้งเสร็จแล้ว ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่หม้อพักครับถ้าใส่ท่อพักปุ๊บเสียงหายทันทีเลยครับระบบสวยๆครับผมสวยๆ ครับผมชุดใหญ่เดี๋ยวรอฟังเสียงกันนะครับผมไหนช่างโพดไปไหน ฟังเสียงครับ ตอนกันยาวๆมันๆเลยนะครับผม เสียงครับผมเครื่อง อีซู ดูกันฮะ ครับผมเต็มโหลดเดี๋ยวจะไปลองนะฮะโอเคน่าจะลงตัวแล้วครับผม ครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าจะดังแบบไหนอันนี้ ตัดหม้อพักนะครับถ้าอยากลั่นก็ต้องตัดหม้อพักออกนะครับผมถ้าอยากเงียบๆซุ่มๆก็ใส่หม้อพักเดิมนะฮะมาดูครับท่อก็ค่อนข้างยาวนิดนึงครับผมนี่ลูกค้าเดินท่อมาแล้วเป็นท่อ แฝด3มาฟังเสียงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะพาไปลองนะครับ ห้องเครื่องสวยๆไปนะครับผมเนียนๆไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวไปลองรถ มาลองรถนะครับผม ดวงดีกว่าเก่าต่างเลย ครับเสียงอีกรอบนะครับ ครับผมช่างโพดเงินติดสติกเกอร์นะครับ มาดูรอบๆคันไปก่อนครับ Rocky รถสไตล์รถวิ่งล่องนะครับผมก็ไปลองมาเมื่อกี้ครับ boost กำลังสวยครับประมาณนั้น กดรอบประมาณไม่เกิน 2,000 boost ประมาณนั้นก็โอเคครับผมเน้นทนทนถึกๆครับ Rocky รถตู้ทึบนะฮะ ย้ำว่าคันนี้ถ้าอยากเราอยากลั่นเราต้องเอาพักออกครับ ถ้าว่าอยากได้เงียบๆหมกๆก็ใส่พักเดิมครับผมโอเคจบส่งงานครับวันนี้ เอาเสียงอีกนะ โอเคครับผมเดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คระบบ การรั่วซึมต่างๆก่อน ผมเช็คระบบครับก่อนส่งงานนะครับ สวยๆครับผม ครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับเบอร์โทร 0933794394 นะครับอู่ช่างบิ๊กครับผมโทรมาจองคิวกันก่อนได้ครับผมว่าจองคิวต้องมัดจำนะครับ เชีย ร้านเราอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เปิดเป็นอู่ส่วนตัว ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมขอบคุณครับ